ฉัตรมงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเข้าสู่ปีที่ หกสิบ แห่งการบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นี้นะครับ ทางรัฐบาลและหน่วยงานต่างๆก็ได้ร่วมกันจัดงานเทิดพระเกียรติขึ้นโดยมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับอาทิเช่นกิจกรรมบำเพ็ญกุศลในวันฉัตรมงคลถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันจันทร์ที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่ผ่านมานะครับ รวมถึงการจัดนิทรรศการพระราชกรณียกิจและกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติบริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าและถนนราชดำเนิน โดยทางกระทรวงมหาดไทยนะครับ มีพิธีถวายเครื่องราชสักการะโดยผู้แทนจากกระทรวงต่างๆจังหวัดต่างๆกรุงเทพมหานครนะครับและหน่วยงานและองค์กรอิสระทางภาครัฐและเอกชนรวมถึงการแสดงมหรสพทั้งเก้าเวทีด้วยนะครับอย่างเช่นบริเวณที่หน้ากองทัพภาคที่หนึ่งทางโดยกองทัพไทย เวทีหน้ากระทรวงศึกษาธิการโดยกองทัพอากาศเวทีหน้ากองบัญชาการกองทัพบกโดยกองทัพบกเวทีหน้าสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เวทีหน้าพิพิธภัณฑ์พระปกเกล้าโดยกรุงเทพมหานครเวทีบริเวณหน้าธนาคารไทยพาณิชย์ราชดำเนินโดยกองทัพเรือ เวทีหน้าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติและเวทีด้านศาลฎีกานะครับโดยกระทรวงพาณิชย์ร่วมกับกระทรวงมหาดไทยครับ โดยเมื่อช่วงเช้าเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีฉัตรมงคลนะครับ พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ จากพระตำหนักจิตรลดารโหฐานพระราชวังดุสิตไปในการพระราชพิธีฉัตรมงคลณพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวัง เมื่อเสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลา และประทับพระราชอาสน์ สมเด็จพระราชาคณะถวายศีล พระสงฆ์ยี่สิบรูปถวายพรพระ เมื่อจบแล้วนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนภัตตาหารแด่สมเด็จพระราชาคณะ และประทับพระเก้าอี้ณที่นั้น สำหรับภัตตาหารนอกนั้นนะครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระราชวงศ์ทรงประเคน ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ประเคนพระสงฆ์องค์ต่อไปตามลำดับ เมื่อพระสงฆ์รับพระราชทานฉันเสร็จแล้วนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก ถวายพระพรลา นี่เป็นภาพพระราชพิธีเมื่อช่วงเช้านะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะครับทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย บูชาเทพยดา รักษานพพระดลมหาเศวตฉัตรครับ
ค่ะก็เป็นพระราชพิธีในช่วงเช้านะคะซึ่งการจัดงานวันฉัตรมงคลในปัจจุบันก็จะกำหนดให้จัดขึ้นสามวันนะคะคือวันที่สามพฤษภาคมจะมีงานบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุประทานคือพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่พระบรมราชบุพการีซึ่งณพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยนะคะแล้วก็ในวันที่สี่พฤษภาคมก็จะเป็นวันเริ่มพระราชพิธีฉัตรมงคลส่วนในวันที่ห้าซึ่งเป็นวันฉัตรมงคลนะคะ
กราบเรียนเชิญพณท่านนายกรัฐมนตรี ประกอบพิธีถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
The Prime Minister is about to um, Go to the, the stage and pay respect to a painting of His Majesty King Bhumibol Adulyadej. This is uh, inside uh, the Santi Maitri building at the government
พระท่านนายกรัฐมนตรีนะคะถวายคำนับพระบรมสาทิสลักษณ์ เปิดกลวยกระทงดอกไม้นะคะและจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลค่ะ
Now, Prime Minister of Thailand is lighting the candle in front of the royal image inside the government house.
And this candle is to felicitating the His Majesty, His Majesty the King Bhumibol Adulyadej Coronation Celebration Day.
Now the Prime Minister is about to give his
ลำดับต่อไปนะคะพระท่านนายกรัฐมนตรีจะกล่าวถวายพระพรชัยมงคลค่ะ
His Majesty.
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรี ในนามของคณะรัฐมนตรี ผู้สมรส คณะทูตานุทูต ข้าราชการ และประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ล้วนมีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี ถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสอันเป็นอภิลักขิตมหามงคลวันฉัตรมงคล ที่เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่งในวันที่ ห้า พฤษภาคมศกนี้ เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม อันเป็นวันที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงรับพระบรมราชาภิเษก เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ เก้า แห่งพระราชวงศ์จักรี ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้พระราชทานพระปฐมบรมราชโองการว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ซึ่งตลอดระยะเวลาอันยาวนานนับแต่บัดนั้นจนถึงปัจจุบัน ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ทรงแสดงให้เป็นที่ประจักษ์แจ้งแก่มวลประสบนิกรว่า ได้ทรงยึดมั่นในพระราชปณิธานดังกล่าวอย่างมั่นคงแน่วแน่ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ทรงครองแผ่นดินโดยยึดหลักทศพิธราชธรรม ทรงพระกรุณาพระราชทานความรัก ความห่วงใย และความเอื้ออาทรแก่ประสบนิกรทุกหย่อมหญ้า ทรงแสดงให้เห็นว่าความผาสุกของราษฎรคือความสุขของพระองค์ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระวิริยะอุตสาหะ ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการ ด้วยพระราชปณิธานที่จะพัฒนาประเทศ และชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้น ทรงแก้ไขปัญหาทุกด้านของอาณาประชาราษฎร์ด้วยน้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาและพระกรุณา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทจึงทรงเป็นประดุจดวงประทีปส่องทางสว่างแก่ชีวิตของประสบนิกรทั้งปวง ทรงจรรโลงชีวิตราษฎรให้มีความผาสุก และเป็นพลังในการพัฒนาบ้านเมืองให้ก้าวหน้ารุ่งเรืองตลอดมา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้พระราชทานพระบรมราโชวาทให้คนไทยรู้รักสามัคคี ยึดถือชีวิตวิถีชีวิตพอเพียง มีความเพียรและความเสียสละ บำเพ็ญประโยชน์โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เป็นการปิดทองหลังพระได้อย่างมีความสุขใจ พระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการ ล้วนก่อให้เกิดหิตานุหิตประโยชน์ เอื้ออำนวยคุณูปการแก่ราษฎรและบ้านเมือง พระเกียรติคุณจึงปรากฏเป็นที่แซ่ซ้องสรรเสริญ ทั้งในประเทศและในนานาประเทศทั่วโลก ปวงข้าพระพุทธเจ้าเหล่าประสบนิกร ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ และประจักษ์แจ้งในพระเมตตาคุณ เทิดทูนใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมตลอดมา ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอตั้งสัตย์ปฏิญาณว่า จะยึดมั่นในแนวทางแห่งความสัตย์สุจริต ความสามัคคี ความเสียสละ ความเพียร และความพอเพียง เพื่อให้บ้านเมืองมีความสงบสุข และจะยึดมั่นประพฤติปฏิบัติตนสร้างสรรค์ความดีงามนำความก้าวหน้ารุ่งเรืองมาสู่ประเทศชาติ เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาททุกวิถีทางตลอดไป ณ สุภวาระดิถีเป็นมิ่งมงคลนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอตั้งจิตพร้อมน้อมอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดอภิบาลบันดาลดลให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระชนมพรรษายิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ